เตี้ย แต่ไม่รู้มันจะจำหนูได้ไหมอ่ะ กลัวมันเห่า เตี้ยเตี้ยเตี้ย จำได้บ่เนาะ ไม่ต้องพาอีกตัวมาเตี้ยเอ้ย ไม่ค่อยถูกโฉลกกับหมา แต่ถูกโฉลกกับแมว เอาล่ะ จะบอกว่า วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Crazy Wolf กระชา Player กับ หรือ Crazy Wolf Studio เพราะ ตอนนี้ลงคลิปมาจะเห็นพื้นที่สีเขียว เพราะตอนนี้มันเป็นนาแต่เห็นตรงเสาปะ แค่ตรงนั้นแหละ แค่นั้นจริงๆนะผมมันก็ที่จริงจะเดินไปดูให้ดูอีกตรงนึงนะแต่หมา คือผมให้ถูกโฉลกค่ะ เอาไงอะ แต่นาสวยนะ แต่ถ้ามันก็ลึกอยู่นะ มีปลาด้วยละบอกไปก่อน ข้างหลังนี่เขาก็ปลูกข้าวนะ แต่ไม่รู้ข้าวมันติดเปล่า คือ ด้วยความที่น้านะฮะ ผมเขาเป็นเกษตรกร ใช่เขาเป็นเกษตรกร ก็เลยรับเขาแต่ เหมือนตรงนี้จะเดินไม่ได้แล้ว ด้วยความที่เราเห็นอะไรเนี่ยกระชะไลอะไร แบบมันดูน่าเบื่อนะบางครั้งมันอาจจะดูน่าเบื่อได้เพราะฉะนั้นก็ มาดูอะไรเขียวๆกัน จะเสียบตา จะเสียบตาวะ ไม่ ก็ เห็นอย่างนี้สระน้ำก็ลึกไม่ใช่อะไรนี่ ก็มันจะเล่นได้ยังไงมันก็ต้องลึกเปล่าวะ เออเนาะ คนอะไรด่าตัวเอง เดินยากแล้วประเด็นคือใส่อีแตะด้วย เดินไปไหนก็เจอแต่หญ้าและแม่ผมก็ไปรดน้ำต้นไม้อีกแล้ว ไม่ใช่ผมไม่รดนะก็รดอยู่รดแล้วก็สลับกับแม่คือ เจ็บ เย็บอยาก เตี้ย คือไม่ใช่ว่าผมไม่ถูกชะตากับหมานะแต่แค่บางตัว เป็นไงครับเตี้ยเตี้ย จำผมได้ไหม
ข้าวให้หน่อยดิ ถ่ายยัง
อะไรนะตั้ม
ต้นข้าว
อ๋อ ได้ถ้ามันไม่มีหมานะโอ้
นั่นน่ะต้นข้าว
โอเคโอเค เตี้ย จำผมได้ด้วยน่ารัก ไม่ใช่หมาบ้านผมนะหมาที่ เอามาเฝ้านา ก็ไม่ใช่หมาบ้านผมนั่นแหละเป็นหมานา วัดมันก็หมาปะ ความสวยงามของหญ้า โอ้ยสลัด เสียบตาไว้พระอาทิตย์เนี่ย ดิฉันมองไม่เห็น อันนี้ก็ประตูเก่าๆ เคี้ย คือแถวๆตรงนี้นะผมเป็นคนที่ช่วยปลูกนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาไม่เป็นไรหรอกเขาแล้วก็ด้วยความที่อันนี้มันก็เป็นทางของญาติผมที่เป็นแบบน้องสาวของตานะคะก็คือยายนั่นแหละ แหกตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ตรงนั้นก็เปียก เตี้ยหวัดดี เคี้ย ลูกมันติดบ้างหรือเปล่าวะ แต่ว่านะผมไม่ได้ทำคนเดียวนะก็มีคนช่วยคือแต่ก่อนตรงเนี้ยตรงที่มันน้ำขังทุกคนเห็นไหมอีตรงน้ำขังอะ ผมก็ไปเดินตรงนั้นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเดินไม่ได้เดี๋ยว ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะตั้ม โอเค อยากเดินออกไปข้างนอกแต่มัน เปียกน้ำอะนะ โอ้ อยากเดินออกไป เอาเตี้ยเอาอยู่ตรงนั้น เห็นอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วมันทำให้รู้สึกดีจริงๆ ไม่รู้คลิปนี้ก็จะมีแต่เขียวๆอ่ะ คือคุณไปไหนคุณจะเห็นแต่สีเขียว นงกระชลงกระชลายวันนี้ยังไม่ลงคือว่ากลับบ้านไปเขาจะทำกลับบ้าน ยังไม่ได้อาบน้ำนะประเด็น คือกลับบ้านมาก็ มาที่นา ไอหมาที่มันอยู่ต้นทางมันไปยังวะ คือเราพาไปดูนาคนอื่นอันนี้ก็ที่เหยียบอยู่ตรงนี้ก็ นาผมนะ แต่ว่าไม่มีข้าว อันตรงที่มีข้าวมันจะเป็นอยู่ข้างหลัง นะโมพุทโธสังโฆอย่ามีน้องหมานี่นะ คือไอ้เตี้ยพอเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นแต่ตัดมาที่นาผมสิคนอื่นเขามีข้าวอะแต่ นาผมมีอะไรนาเขียวๆอะ นาเขียวๆที่มันไม่ใช่ข้าวอะทุกคน อะไรเขียวๆสูงๆหน้าหญ้าไง แต่ก็ดีนะ ไม่มีน้ำอีก คือตรงนี้ก็ปลูกข้าวนะแต่ไม่ข้าวมันไม่ขึ้น มีแต่หญ้า มองมันกว้างนะในโทรศัพท์แต่ชีวิตจริงคือมันแบบ มันไม่ได้กว้างอะไรเลย เนี่ยหน้าผมมีแค่นี้แหละสุดปลายรั้วทางตรงคุณเห็นต้นไม้ตายไหมล่ะ เออสุดปลายรั้วแถวตรงนั้นอะ ก็เดินอ้อมไปสักหน่อยแล้วกัน เจ็บ ตรึ จริงๆเลย ยาก จะบอกว่านาผมมันไม่กว้าง จากตรงสระน้ำที่เดินให้ดูแล้วก็ จะเดินอ้อมนาตัวเอง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ นานๆทีมานะฮะ ส่วนมากนะผมจะ ด้วยความที่ว่าเป็น เกษตรกร ประมาณนั้นอ่ะ คือน้าผมเขาทำอาชีพเป็นเกษตรกรเนาะ เขาก็จะส่วนมากก็จะมาแต่นะ แต่ผม คือไม่อ่ะ จะอยู่แต่บ้านกับ YouTube คือทำคลิปลงอย่างเดียว นั่นแหละนะ ทำคลิปลงก็ทำการบ้าน คือใครเคยดูพิงอะไรเปล่าวะ จำชื่อมันก็ไม่ได้อีกเลย ก็ถึงสุดแล้ว แต่เดิมอ้อมไปไม่ได้แล้วนะ คือเดินตรงนี้มันต้องลด ลัดหญ้าแล้วมันผม ก็มีงู ฉะนั้นก็จะเดินกลับกัน ผมเป็นคนที่ถ่ายรูปอะไรแล้ว จะถ่ายแต่พื้นอะ แต่พยายามจะถ่ายเอามุมเขียวๆให้ทุกคนดู ทักทายพระอาทิตย์กันหน่อย สว่างก็ไม่มี เอาคุณมา โธ่ ผมจะโดนหมาฆ่าไหมเนี่ย มันใช่ไอเตี้ยไหมไอเตี้ยเหรอ อ๋อ เตี้ย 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 หรือเปล่า เป็นเตี้ยเถอะนะ น่าจะใช่เตี้ย เตี้ยไหม ขาสั้นๆ เออ อีเตี้ยนั่นแหละ เตี้ย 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 เออ เตี้ยแล้วไป ถ้าเป็นหมาตัวอื่นนี่คือกลัวนะ ถ้าไม่ใช่หมาตัวเอง รักกัน เตี้ยดิงเดิน ผมไม่เห็นอะไรในกล้องเลย นี่เหรอข้อดีของการมาที่นา ออกกล้องบ่อยนะนี่ โอ้ยน่ารัก เพื่อนมาเชียร์ <sighs> คลิปนี้8นาที ส่วนมาก8นาทีทุกคนได้อะไรฮะ นอกจากการที่ได้ยินผมถ่ายรูปกับ น้องหมา แล้วก็นา อย่างเดียวละฮะ ตอนนี้ โอ้ยกาวาอี้ อ่ะล่ะ มาช่วงคำถามเลยดีกว่า ทุกคนคิดว่าผมเป็นผู้ชายผู้หญิง ทุกคนคิดผมว่าผมเป็นผู้ชายผู้หญิง RGD ตอบมาด้วย แล้วผมจะมาเฉลยคลิปหน้า น้องหมา อย่าเพิ่งจบคลิปสิ